สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ จั๊ด ธีมะฟาดเดือด หลังถูกคนเมาส์โยงภรรยา จั๊ดผู้ประกาศข่าวชื่อดัง ต้องบอกเลยว่าเก่งมากความสามารถรอบด้านสำหรับจั๊ด ธีมะ กาญจนะไพริน นักแสดงดีเจพิธีกรวัย สี่สิบ ปี ปัจจุบันเขากลายเป็นผู้ประกาศข่าวชื่อดัง ผู้คนแห่ชื่นชมในรายการข่าวของเขาเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เพราะได้อรรถรสสุดๆ จั๊ดเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังจากการวิพากษ์วิจารณ์การบริหารจัดการน้ำท่วมรัฐบาลในเหตุการณ์มหาอุทกภัยในปีพ.ศ. สองห้าห้าสี่ และกลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง จากการเป็นพิธีกรรายการข่าววันศุกร์และผู้ประกาศข่าวเย็นช่องวัน โดยเฉพาะช่วงจั๊ดซัดทุกความจริงทางสถานีโทรทัศน์ช่องวัน สามสิบเอ็ด ในนามสำนักข่าววันนิว ซึ่งยังคงทำหน้าที่นี้มาจนถึงปัจจุบัน โดยยึดหลักการทำงานเล่าเรื่องยากให้เข้าใจง่าย เล่าเรื่องง่ายให้มีมุมคิด เล่าเรื่องไกลชีวิตให้ใกล้ตัว เรื่องชั่วต้องโจมตี เรื่องคนดีต้องสรรเสริญ อีกทั้งมีผลงานการแสดงเช่น ฝัน หวาน อาย จูบ หลุดสี่หลุด รักสุดทีน เลือดข้นคนจาง สงครามนักปั้น เก่งรอบด้านจริงๆ ซึ่งก่อนหน้านี้จั๊ดได้ออกมาประกาศยุติบทบาทการเป็นผู้ประกาศข่าวรายการข่าวเช้าตรู่และข่าวช่องวัน เพราะผังรายการมีการเปลี่ยนแปลง แต่งานนี้ดันถูกเมาส์โยงไปถึงภรรยาหลังเขาแต่งงานกัน ล่าสุดจั๊ดโพสต์อินสตาแกรม แอสไซ จัสจัด เผยภาพข่าว พร้อมระบุข้อความว่า เรื่องงานที่ว่าจะตกหรือไม่ตกงานไม่เกี่ยวอะไรกับการแต่งงาน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่เกี่ยวใดๆกับภรรยาผมเลย ที่เห็นในรูปเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ยังมีอีกหลายรูป หลายคลิป และหลายเพจ หลายกรุ๊ป หลาย channel ที่ผมได้รวบรวมไว้หมดแล้ว เบื้องต้นแนะนำอย่างใจเย็นว่าให้ไปลบออกซะ ทั้งคนโพสต์และคนแชร์ ท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคบข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ